I am ตาลนะครับ
อือฮึ
นี่คือจอโทรศัพท์ Android และฝั่งนี้ก็เป็นจอ
ครับ
iOS เขาก็จะ play ให้เราตั้งแต่ต้นยันจบเลยเห็นไหม
เหมือนเขาบันทึกไว้นะ
ก็มาใส่ ใช่ถูกต้องนะฮะ
ดีมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนฮะในช่วงวันสบายสบายสไตล์นายต้นตาลและพี่เทพ
ครับผม
นี่ วันนี้มารีวิวด้วยกันนะหลังจากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราแยกกันไปทำรีวิว
ถูกต้องครับ
มารีวิวด้วยกันวันนี้แล้วยังรู้สึกห่างเหินอยู่เลย
โอ้ก็จอใหญ่นิดนึงครับวันนี้
วันนี้เราได้ของเล่นชิ้นใหญ่
ครับ
ไม่ใช่ชิ้นใหม่นะ
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ท่านผู้ชม
ครับ
นี่ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง
ครับผม
นะฮะท่านผู้ชมว่าวันนี้มัน มีคนเอาจอมาส่ง
มีคนเอาจอมาส่ง
แล้วเป็นจอไซส์ใหญ่ซะด้วยอันนี้รู้สึกจะเป็นไซส์ขนาด
75 นิ้ว
75 นิ้วท่านผู้ชมฮะ
โอ้
ลองดู sizing ของจอขนาด75 นิ้วเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของหุ่นของผมและพี่เทพ
<laughs> ของผมดู
ผมตัวใหญ่ๆยังดูแบบยังดูเล็กไปเลยจอมันใหญ่มากท่านผู้ชม
ครับ ครับ
75 นิ้ววันนี้ของที่จะรีวิวในวันนี้เป็นจอประเภทจอ interactive
ครับผม
มันก็คือจอที่แบบสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เรียกใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คือก็ต้องบอกว่า SoundDD ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ระบบเสียงนะ
อ่า
ยังมีในส่วนของ Visual Lighting อะไรแบบนี้ท่านผู้ชม
ระบบภาพระบบเสียงครบ
ทีนี้ จอตัวนี้วันนี้เราจะคุยกันสบายๆจะเล่ายังไงให้มันน่าสนใจ
ครับ
ลองพิจารณาดูนะครับว่าจอตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับชีวิตประจำวันของท่านไหมนะในเรื่องของการศึกษา
อืม ครับ
การทำงานในหน่วยงานของท่าน
เออ
จอตัวนี้มีอะไรที่ตอบโจทย์มีอะไรที่น่าสนใจบ้างผมและพี่เทพจะมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า
อืม
นี่เป็นจอจากแบรนด์
ชาร์ปครับ
ท่านผู้ชม คือเราสองคนก็ประหลาดใจนะอยู่ดีๆ Sharp ก็โทรมาบอกว่ามีของเล่นจะให้เล่นนะ
เออ
เราก็เป็นจอของเขาเราก็ไม่คิดว่าจะให้มาไซส์ใหญ่ขนาดนี้
ครับ อ่าฮะ
นี่คือ SHARP PN-LC Series
ครับผม
เป็นจอ Interactive ท่านผู้ชมซีรีส์เนี้ยนะ Sharp เนี่ยเขาจะมีอยู่3ไซส์
สามซ้ายด้วยกัน
เห็นว่ามี65 นิ้ว
65 นิ้ว
75 นิ้ว
75
86 นิ้ว
โอ้ครับผม
ใหญ่สุดที่86 นิ้วเลยนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
PN-LC Series ตัวนี้และอย่างที่บอกไปไว้ใจได้อยู่แล้วชื่อชั้นของ Sharp
ถูกต้องครับ
นะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะฮะ
อ้าวนี่สโลแกนนะชัดเจนเลย
อันนี้โตชิบะ
<laughs>
ท่านผู้ชมแซวเล่นคือต้องบอกเหมือนกันว่าจริงๆ Sharp เขาก็ take over ในส่วนของโตชิบะในส่วนของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเหมือนกันนะ
อ่ะ แน่นอน
คอนเซ็ปต์นี้ยังใช้ได้อยู่นะ
ครับผม
ทีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อ่า
จอตัวนี้เนี่ยมันมีระบบปฏิบัติการ2ส่วน
อืม
มันมีทั้ง Android
มี Android ด้วย
และก็มี Windows
อ๋อ 2 in 1 ครับ
คือจะบอกว่า Android และ iOS ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับมา
<laughs> ที่เห็นอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเป็นในส่วนของ
อืม
จอ Android
อ๋อเป็นแบบนี้
นะฮะเป็นระบบปฏิบัติการ Android พูดอย่างนี้แล้วกันนะ
ครับครับผมครับ
มีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้งานเยอะแยะซึ่งโอเคทาง
อืม
Sharp เนี่ยเขาก็ลงแอปพลิเคชันมาให้ใช้ละ
โอ้
ฟังก์ชันมาตรฐานครบถ้วนนะฮะ
ครับ
e-share นะครับนั่นก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้แชร์ภาพหน้าจอ
อา โอ้แน่นอนแน่นอน
อยากโชว์ไหมโชว์หน่อยก็ได้คือเราสามารถที่จะแชร์ภาพนะครับจากอุปกรณ์
อืม
device ของเรานะไม่ว่าจะเป็นมือถือนะฮะ
ครับ
เป็นแท็บเล็ตนะฮะ ส่งภาพขึ้นไปได้อย่างง่ายดายเราเอาไว้ใช้งานใน
โอ้ อืม
ที่ทำงานของเราเห็นไหม
นะ
เอาข้อมูลมาประชุมกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
8204
discuss กันแชร์ยังไงแชร์ง่ายๆเรากดแชร์ภาพปั๊บก็จะส่งภาพขึ้นไป
ก็กดอืมใช่ใส่รหัสเข้าไป
อ้าวผมมาก่อน ผมชนะเลิศ
อันนี้ไวมากนะครับ
ของพี่เทพขึ้นได้ไหม
ของผมบ้างของผมบ้าง
โชว์ท่านผู้ชมหน่อย
ชึบมาแล้ว
ฟึบอ้าวมาแล้ว2จอที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือจอโทรศัพท์
นี่
Android และฝั่งนี้ก็เป็นจอ
ครับ
iOS ท่านก็สามารถที่จะแชร์ภาพที่อยู่บนโทรศัพท์ของท่านงานของผม
อืม
ผมแชร์ว่าผมวันนี้ทำงานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เทพก็สามารถที่จะเปิดภาพเปิดวิดีโอได้นะครับ
ครับ ได้หมดเลย นี่เห็นไหม
ลื่นไหลมากๆอ้าวเปิด YouTube เลยเหรอนะก็ว่ากันไปท่านผู้ชม
ลื่นไหล ใช่ครับเปิดได้เลย ครับ
อันนี้ก็คือ แอปพลิเคชัน eShare ฮะที่เขาติดตั้งมาให้แชร์ภาพได้สูงสุดรู้สึกจะเป็น9 layout เลยนะ
อือฮึ
แต่วันนี้เราช่วยเห็นภาพกันนะครับ
อืม
มาดูกันต่อนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับทีนี้ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นWPS Office เอาไว้เปิดไฟล์ Microsoft Office ท่านผู้ชมนะ
อือฮึ
Word Excel PowerPoint นะครับ
ครับ
Word Kit อะไรเงี้ยก็มีมาให้คือเราสามารถตั้งหัวข้อ Word แล้วก็ส่งแบบว่าภาพ QR code เนี่ย
ครับ
ไปให้แต่ละท่านเนี่ยเลือก Word อะไรอย่างเงี้ยนะ
สมาชิก ครับผมครับ
USB Camera Timer Calendar เป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานแล้วเนี่ยบันทึก
อืม ครับ
screen record บันทึกหน้าจอก็ทำได้
โอ้
คือในฝั่ง Android จะมีลูกเล่นอะไรไม่ได้เยอะมากเพียงแต่ว่าก็มองว่าครบถ้วนนะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นะ ตรงนี้ให้ดูตรงนี้ในส่วนของ Input มีอะไรบ้าง
อืม
HDMI ใช่ไหม1 2 3 DisplayPort ก็มี
เอาอันนี้ไม่น่าพลาดครับ DisplayPort ไว้ควบคุม control
USB Type C
โอ้มีด้วย
เอาไว้ต่อมือถือก็ได้นะกับพวก
ครับ
MacBook
ครับผม
D-Sub
อืม
ลืมไปหรือยัง
ตัวนี้คือ
VGA
อ๋อ VGA นั่นเอง
ท่านผู้ชมยังมีมาให้นะมันก็เหมาะนะว่าใครที่ยังแบบมีอุปกรณ์ที่เป็น VGA ก็เอามาใช้งานร่วมได้
อ๋อครับ
อย่างเช่นบางทีก็เป็นพวกVisualizer
ครับ
ไอ้พวกเครื่องปิ้งเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะฮะ
วิดีโอก็มีนะครับ <coughs> วิดีโอตรงนี้เดี๋ยวผมไม่แน่ใจต้องไปดูด้านหลังนะว่ามันมีพอร์ตอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ OPS
อืม
นี่ก็คือในส่วนของระบบปฏิบัติการ Windows นั่นเองท่านผู้ชม
อ๋อครับผม
ก่อนจะไป OPS เนี่ยให้ดูว่ามีอะไรอีกบ้างบนหน้าจอของ Android
อือฮึ
แอปหลักๆที่เขาแปะไว้เป็นไฮไลท์แอปมีอะไรบ้างเอาเว็บเบราว์เซอร์เข้าใจได้
ใช่
File Manager เหมือน File Explorer เอาไว้จัดการไฟล์ในเครื่อง
อืม ครับ
ไวท์บอร์ดในฝั่งของ Android เนี่ย
โอ้โฮ
มันก็น่าสนใจนะ
เป็นกระดานแบบนี้เลย
คือจอ Interactive Highlight มันคือเรื่องของไวท์บอร์ด
ครับเก่งมาก
นะฮะเอาไปไว้ในห้องเรียนนะครับนะในโรงเรียนสถานศึกษามหาวิทยาลัยนะ
อือฮึ ครับ
ก็ใช้งาน ได้อย่าง
นี่ไง
ราบรื่นและคล่องตัวมาจอ annotation นะเครื่องมือ annotation เอาไว้ขีดเขียนนะครับนะให้นะครับแล้วก็เอาไว้ปรับขนาดก็ได้นะครับผมนะฮะว่าจะเอาใหญ่เอาเล็กอ่ะนะ
ครับ อืม อ้อ
ก็ว่ากันไปเป็นเครื่องมือที่มีมาให้เราเลือกใช้งานท่านผู้ชมปรับสีก็ได้นะนี่ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้
ครับผม เออๆอาชอบสี
อู้แบบนี้นี่
สีสันมากๆครับ
<laughs> สีสันก็เพิ่มสีสันในการทำงานในการ เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
ครับผม
เครื่องมือของเขาเนี่ยเขามีให้เลือกใช้งานหลากหลายรูปแบบเราจะใช้นิ้วก็ได้ใช้ปากกาก็ได้เนี่ยเราเลือกได้ตรงนี้ท่านผู้ชม
ครับ อือฮึ
ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันที่มันซ่อนอยู่บ้างอะไรที่น่าสนใจบ้างผมดูพาไปดูไฮไลท์นะ
ครับ อา
นี่ปากกาที่เป็นตัว T ตัว Text มันเป็นยังไง
อ๋อยังไงครับ
ผมก็เขียนงี้ Hi I am ตาลนะครับ
อือฮึ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ
พอมองเห็นไหม้สีมันลุ้งไปหน่อยมันสามารถสะกดแล้วก็พิมพ์ขึ้นมาได้ท่านผู้ชม
ใช่ อามต้าน อือฮึ
ก็ ดีเหมือนกันนะ
ครับ
หรือจะใช้เป็นเครื่องมือรูปทรงเลขาคณิตก็ได้นะนี่เลือกอันนี้
อ้อแบบนี้ก็มี
จากอันนี้เนี่ยเลือกอันนี้นะครับ
เลือกตัวนี้
ถ้าเราก็ออกมาลองดูผมจะวาดสามเหลี่ยมนะดูดิ
สามเหลี่ยมเมอร์บิวดา โอ้โฮ
เป็นไงเป็นไงสี่เหลี่ยมได้ไหม
สวยงาม
นี่มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเอาไว้สอนนักเรียนอะไรแบบนี้นะ
ครับ อืม
ก็เป็นฟังก์ชันนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ ทำงานได้อย่างสะดวก
ครับผม
มันมีจุดที่น่าสนใจที่ผมสังเกตเห็นนะในจอ
มีอีกไหมครับ
Interactive ที่ ไม่ค่อยเห็นในยี่ห้ออื่น
ครับ
นี่อันนี้
ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
การแบ่ง layout นี่ฮึบ
อืมยังไงครับ
ผมแบ่งเลย มันแบ่งหน้าจอออกเป็น3จอได้
ว้าว อ๋อ 1 2 3
เหมือนวันนี้ผมเป็นคุณครูผมก็บอกนักเรียนว่า
อือฮึ
นักเรียนมานาย A นาย B นาย C ออกมาทำโจทย์หน้าห้อง
อ๋อก็แบ่งกันแบบนี้
พี่เทพก็ลองเขียนดูพี่เทพเป็นนักเรียนคนที่1พี่เทพก็เขียนไป
อา
ผมเป็นนักเรียนคนที่2คนที่3ผมก็วาดไปนะครับก็คุยไปทีนี้นะ มันดียังไงมันก็แค่แบ่งเปล่าเลยมันไม่สามารถที่จะแบบกระโดดข้ามมาได้นะ
เออดีมากดีมาก
รบกวนกันไม่ได้เห็นไหม
ยังไง
เห็นไหมมันจะไม่กระโดดข้ามเลย
อ๋อ
แบ่งเป็นจอของใครของมัน ไม่มาเห็นไหมดีไหมเข้าท่าไหม
อ๋อ ดีมากครับ
ผมว่าอันนี้เข้าท่าท่านผู้ชมนะผมพาเล่นไฮไลท์หลักๆที่น่าสนใจของเขานะท่านผู้ชมนะ
ครับอาฉลาดฉลาด
มีอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจ ผมก็พาไปดูอันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการลบลบทั้งกระดานก็ได้นะครับผม
ในการลบทั้งหมด
แล้วก็เป็นพวกการสร้างรูปต่างๆอะไรแบบนี้นะ
โอ้นี่การเรียนการสอนชัดๆเลยเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็เป็นพวกเนี่ยการดึงภาพมาใช้การสร้างแบบตารางอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมชอบนะนี่มันมีแบบเราสามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ต
โอ้ รูปโลกนี่คืออะไร
ไงนะเป็นเว็บเบราว์เซอร์
อ๋อ ครับ
คือบางทีเราก็แบบหาข้อมูลไงอ้าว
อืม Google
ภาพกระต่าย
ครับ
เราก็พูดเราค้นหาเสร็จแล้วเราก็
อ๋อเอามาใส่ในตารางอะไรอย่างเงี้ยได้อืม
วาดตาม อะไรแบบนี้นะผมว่าอันนี้ดีนะท่านผู้ชมนะ
ดีครับฉลาดมาก
อันนี้ก็เป็น ไวท์บอร์ดในส่วนของ Android แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะ
อ่าฮะ
e-share เราโชว์ไปแล้วนะ
ครับ ครับผม
โอเค ไปดูในฝั่ง OPS กันบ้าง OPS ก็คือ Windows ที่เขาใส่มาในชุดท่านผู้ชม
OPS อืม
นะ นี่เป็น
อันนี้คือ built in เลยใช่ไหมฮะ
คอมพิวเตอร์เป็นสล็อตคอมพิวเตอร์ที่เสียบเข้ามาด้านหลังจอ
อ๋อครับผม
นี่ไงเห็นไหม
มี
ก็ ทำให้จอ Interactive ตัวนี้กลายเป็น
ระบบปฏิบัติการ
Windows เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลย
ถูกต้อง ครับผม
เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่เลยท่านผู้ชมฮะ
ขนาดใหญ่อืม
แล้วแน่นอนเพราะว่าเป็นคอมพิวเตอร์ปั๊บ มันก็สามารถทำงานได้เหมือนคอมพิวเตอร์
ครับ
ทั่วๆไปอ่ะผมเปิดขึ้นมาผม
อ่าฮะ
double click ผมเปิดดูสเปควันนี้ผมจะรีวิวเจ้าจอนะ PNLC Series
อ่า ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างจับขยายจับลากให้มันเห็นชัดๆนะมีรุ่น
โอ้จับขยาย อืม
86 นิ้ว 75 นิ้ว 65 นิ้วนะ
ครับ
มีไฮไลท์อะไรบ้างที่น่าสนใจเหมาะกับงานแบบไหนการศึกษาการทำงานนี่คือ
อืม
ผมว่ามันใหญ่มันชัดเจนดี
ถูกต้องครับ
นะข้อดีของเขามีอะไรบ้างภาพระดับ 4K Ultra HD นะครับมุมภาพ
ใช่
Landscape
น่ะ
ความสว่างระดับ
กว้าง
450 CD คือ 450 Candela นี่คือความสว่างสว่างมากนะ
สว่างมาก
มันเหมาะที่จะเอาไปใช้งานทั้ง indoor แล้วก็ outdoor สู้ได้สู้ได้ใช้ได้เลย
อ๋อ contrast ratio
นะฮะ contrast เนี่ยค่าสีต่างๆ เห็นไหมแล้วก็
อืม
1.07 billion color โอ้โห รายละเอียดสีดีมากๆนะ
billion color โอ้ ครับผม
ก็ว่ากันไป
ครับ
อันนี้ก็คือ เราสามารถที่จะนำ ไปใช้ในรูปแบบการทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป
ครับ
นะมีสเปคเหล็ก
อือฮึ
20 multi touch แตะได้ 20 จุดพร้อมๆกันอะไรก็ว่ากันไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้มีอะไรที่น่าสนใจใน ฝั่งของ Windows บ้าง
ครับผม
ที่เขาใส่มาให้มีอะไรบ้างดูซิThis PC ข้ามไปถังขยะ
อ่า
Teach Infinity มันคืออะไร
อ่า
มันคือไวท์บอร์ดในฝั่งของ Windows ทำงานได้
ไวบอร์ด
ละเอียดมาก ในส่วนของการขีดเขียนเข้าใจได้อยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับผม มีปากกาให้เขียนเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับ
มีการสร้างรูปเลขาคณิตโดยอัตโนมัติให้เหมือนกัน
โว้
นะฮะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
การไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์อะไรต่างๆเงี้ยหรือแบบการเน้น stress แบบว่าให้ดูรูปตรงนี้สิ แล้วภาพจะเป็นแบบ
อืม
เห็นไหมเห็นไหมกระพริบให้อะไรแบบนี้แล้วก็ใส่สีใส่อะไรเอา
อ๋อ อ๋ออ๋อ มันฉลาดมาก
นะครับ เราจะทำภาพออกมาเป็นแบบเนี่ยเป็นเหมือนพู่กันระบายสีก็ได้นะฮะอันนี้ผมใส่สีทึบไปหน่อยนะ
ครับ อือฮึ
หรือว่าเราจะใช้การ spelling แบบฝั่ง Android มันก็มีเหมือนกันนะ นี่ นี่ รอแป๊บหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
โอ้ครับผม
มันก็มีเหมือนกันให้เลือกใช้งานในฝั่งของAndroid
อา
แล้วก็ Windows ต้องบอกว่าทั้ง2ระบบปฏิบัติการเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันในส่วนของ Whiteboard
ก็มีจุดเด่นอืม
ในฝั่งของ Windows มีอะไรที่น่าเล่นบ้างมาดูกันซินี่การสร้างรูปทรงต่างๆ
ครับ
Mesh นะก็คือพวกรูปทรงเรขาคณิต
อา อ๋อเข้าใจได้
นะโฟกัสได้ไหมฮะ
ครับ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ
อือฮึ
หรือจะไป สร้างรูปแบบของฟิสิกส์โฟกัสเข้าไหม
อา ครับ
นี่เห็นไหม
อืม
พวกเนี่ยอะไรงานฟิสิกส์ผมไม่ได้เรียนมา
อะ ฮะๆ
เหมือนพวกขอยกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับๆๆ
แล้วก็การสร้างอะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ชม
อือฮึ
มีอะไรอีกบ้างอ่ะนอกจากฟิสิกส์แล้วไหนดูดิ Geometry อ้าว
อา Symmetry
พวกเคมีอ่ะ
อ๋อนี่ๆๆๆประหลอด
ไหนดูดิ นี่มีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะ มันมีลูกเล่นอยู่นะ
อืมยังไงครับ
เอาไปสอนนักเรียน
ครับ
นี่เราเทน้ำออกไปแก้วเหลือนิดหน่อย
อ๋อ เอาหนังออกได้
แล้วมีน้ำเยอะขึ้นมีน้ำยาเยอะขึ้นเราเอียงน้ำยาโอ้บอกก่อนโอ้ยเราจะเทแล้วโอ้ยนี
อ๋อคือ่ ลูกเล่น
สนุกนะ
ลูกเล่นยอดเยี่ยมเลย
ก็เอาไว้สอนนักเรียนนะหรือเอาไว้แบบว่าใช้ร่วมกับงานนะแบบน่ารักดีอะนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็เป็นฟังก์ชันทั่วๆไปท่านผู้ชมฮะ
อืมๆๆ
การตั้งค่าต่างๆอะไรแบบนี้นะครับผมการดึงภาพเข้ามาใช้ และนี่ปุ่ม play ตรงนี้ผมชอบอย่างหนึ่ง
คือยังไงครับตัวนี้
มันจะ play ในสิ่งที่เราขีดเขียนไปตั้งแต่ต้นเลย
ฮะ อา
เราทำอะไรไปบ้างเราสามารถที่จะ play ย้อนหลังเหมือนเราสอนหนังสือจนเสร็จแล้วเห็นไหม
ครับ อืม
ย้อนฟังก์ชันที่เราเคยคุยกันฟังก์ชันที่เป็นการ spelling นะฮะการดึงตัวอักษรการใส่รูปภาพ อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะ play ให้เราตั้งแต่ต้นยันจบเลยเห็นไหมแล้วก็มาใส่
เหมือนเขาบันทึกไว้อะนะ
ใช่ถูกต้องนะฮะก็เป็นลูกเล่นของทาง
ดีมากครับ
ฝั่ง Windows เขาท่านผู้ชม
ครับ
นะผมกดหยุดแล้วนะ
ครับ
ทีนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมท่านผู้ชมครับ
อืม
ฝั่งนี้ล่ะมีอะไรให้เล่นบ้างไหนดูซิ นี่มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีกระดานนะ
อืม อ้อ
ได้อารมณ์แบบว่าโรงเรียนสมัย ประถมไหมกระดานแบบว่ากระดานดำจริงมันไม่ดำกระดานเขียว
อา สีเขียว เขียวครับผม
ต้องเขียวขึ้นอีกหน่อยไหมเหมือนยัง
อาเหมือนครับ
หรือว่าเราจะใส่เป็นแบบ template อะไรก็ได้นะ
อ๋อครับผม
นี่นะน่ารักเป็นแบบว่า
แพรวๆดีมากครับแบบนี้
PowerPoint หน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้
ครับ
วันนี้ผมเป็นคุณครูสอนดนตรี
อ้าวอยากเรียนดนต่รีอาทำไงครับอืม
นี เป็นไงตารางโน้ตเห็นไหมตารางโน้ตแล้วผมก็สามารถที่จะเขียนตัวโน้ตขึ้นมาได้เลย
อ้าวครับผม
อะไรก็ว่ากันไป
อาครับผม
ขออภัยนะผมเขียนไม่เหมือนโน้ตเท่าไหร่
ครับผม <laughs>
นะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันให้เห็นภาพนะครับผม
ประมาณนี้ อืม
นี่ท่านผู้ชม
ลูกเล่นเยอะจริงๆครับ
เยอะจริงเยอะจริง นะฮะและมันก็ยังมีอะไรให้เราเล่นอีกบ้างนี่อย่างเช่นนี่
นี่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 
Overlay Mode นะครับกับ Pen Software Pen Software นี่ก็เป็นไวท์บอร์ด
ไวท์บอร์ดอีกตัวหนึ่ง
เขาให้มาแบบว่าไวท์บอร์ดแบบเรียบง่ายไวท์บอร์ดแบบ full function อะไรแบบนี้นะแต่ Overlay นี่คือน่าสนใจเหมือนกับว่าเราใช้
ครับ ครับผม
Windows อยู่ทำงานกันอยู่
อ่ะแบบนี้
ผมเปิดไฮไลท์ขึ้นมา
ครับ
บอกนะพี่เทพวันนี้นะเราจะรีวิวนะ จอ รุ่นนะครับรุ่น75นิ้วผมก็จะเปิด
ครับ
Overlay ขึ้น
เปิดตัวนี้ขึ้นมา
คุยกันแบบให้ชัดเจนหน่อย
ครับ
นะฮะนี่ผมมี annotation ผมดึงมาใช้งานนะฮะ
อืม
นี่ผมก็จะไฮไลท์สีแดงได้ไหมเราจะรีวิวรุ่นนี้กันนะ
อื
นี่อะไรแบบนี้นะ
ม
คือมันเป็น กระดานดำไวท์บอร์ดต้องบอกเป็นไวท์บอร์ดที่มันซ้อน
ครับ
layer ขึ้นมาบน Windows
อือฮึ
มันสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับ
อีกขั้นหนึ่งครับ
อืม
ส่วนฟังก์ชัน Pen Software ก็จะเหมือนกับ Overlay แหละเพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่พื้นหลังที่เป็น Windows มันก็จะเป็น
ครับ
ไวท์บอร์ดอีกตัวหนึ่งซึ่งมีเครื่องมือเดียวกันกับตัว
เป็นแบบนี้เลย เหมือนกัน
Overlay
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับจ้อ
โอ
Interactive ที่นำมาฝากกันในวันนี้ท่านผู้ชมฮะ
ของเล่นเยอะแยะแพรวๆครับ
ลูกเล่นแพรวๆจริงๆนะครับผม แล้วก็มันยังมีแบบฟังก์ชันที่เราแบบใช้นิ้วในการเรียกเครื่องมือต่างๆนิ้ว5 นิ้วเห็นไหม
นี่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 อันนี้ดีมาก
เรียกเครื่องมือขึ้นมาเห็นไหมเรียกแบบการตั้งค่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งผมกด5นิ้วพร้อมกันปุ๊บนะ
อืม 5 นิ้ว
เรียกพวกกระดานเรียกพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆขึ้นมาอะไรแบบนี้
เป็นเหมือน shortcut เลยนะ
ท่านผู้ชม แล้วมันก็จะมีพวกที่เป็น hotkey shortkey อยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับการเรียกไปหน้า
อยู่ฝั่งโน้น
home อะไรแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
เราก็ยังมีฟังก์ชันอีก เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเยอะละ
ครับผม
นี่ก็คือประโยชน์ของ จอ Interactive ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ท่านผู้ชมฮะ
ครับ อือฮึ
ลองดูว่าหน่วยงานของท่านนะสถาบันการศึกษานี่ยิ่งเหมาะเลย
เหมาะมาก
ที่ทำงานก็เหมาะเอาไว้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับ
discuss กัน
ถูกต้องครับ
นะฮะ นอกจากนั้นก็ต่อกล้องเสริม
อืมได้
ของ Sound Vision ก็มีใช่ไหมต่อไมค์เอาไว้ใช้
ได้ครับ
conference
ถูกต้องครับ
ก็ทำได้ท่านผู้ชมฮะ
สะดวกมาก
เพราะทุกอย่างมันควบคุมผ่านบนหน้าจอนี่แหละ
ๆโอ้ยดี
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ราคาไม่ได้แพงเหมือนแต่ก่อนนะจอ Interactive ในส่วนของราคาต้องบอกว่าเป็น
ครับ
New Product เดี๋ยวทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ให้ว่าราคาเปิดตัวและโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
ไว้ใจได้แน่นอนสำหรับชื่อชั้นจากทาง Sharp ท่านผู้ชมนะแบรนด์ต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น
ชาร์ป อืม
นะฮะวัสดุชิ้นงานหายห่วงครับแข็งแรงทนทานสีสันสวยงาม
ครับ แน่นอน
ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะเรียนเชิญทดสอบทดลองได้ที่ช็อปหน้าร้านของเรา
ถูกต้องครับ
อันนี้อยู่ชั้น2 นะฮะแต่กระซิบนิดนึงท่านผู้ชมกระซิบเซลล์ก่อนคุยกับเซลล์ก่อนบอกว่าอยากจะลองเล่นตัวเนี้ยนะฮะ
ครับผม อืม อ่ะ
เพราะต้องเช็คก่อนว่าของอยู่ที่ออฟฟิศหรือเปล่า
ของยังอยู่หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว demo วิ่งไปทดสอบหลายๆที่เลยท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับใครอยากจะ demo ก็บอกได้เหมือนกันนะ
ครับผมยินดีฮะ
หรือในเบื้องต้นท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับที่ www.sounddd.shop นั่นเองครับ อ่ะก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนและทีมงานครับก่อนจากกันเน้นย้ำกันทุกครั้งครับว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆเอ้ยไม่ใช่แค่เครื่องเสียงแล้วนะ
ครับ
ระบบภาพดีๆด้วยได้ไหม
แน่นอนครับ
ได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd.shop
SoundDD Shop
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ
เปิดดูหนังดีกว่าปะ
ดูบอลได้ไหม